ภาษาไทยใครเล่าจะไม่รู้ เพราะมีอยู่หนึ่งในไทยสยาม ศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม ควรสืบสานประเพณีไทยให้ยั่งยืน
เพลงฉ่อย เป็นเพลงพื้นเมืองที่ไม่ทราบถิ่นกำเนิด เป็นการละเล่นเพลงพื้นเมืองที่แพร่หลายมากที่สุดเพลงหนึ่ง มีคนร้องเล่นกันอย่างกว้างขวาง ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบการร้อง มีแต่การปรบมือเป็นการให้ประกอบจังหวะอย่างเดียว แต่ส่วนภายหลังเขานำเอากรับมาตีเป็นจังหวะ การแต่งกายนั้น ชายหญิงนุ่งผ้าโจงกระเบน ใส่เสื้อคอไทย คอกลมกระดุมสามเม็ด มีผ้าขาวม้าเคียนพุง ส่วนหญิงใส่เสื้อสบาย ๆ แต่มีสไบเฉียงทุกครั้ง และขาดมิได้เวลาเขียนคิ้วให้ใช้ผงถ่านกากมะพร้าวในการเขียนเพื่อให้ใบหน้ามีความสวยงาม
เอิงเอิงเออเธอเอิงเอยวันนี้มาร้องเพลงฉ่อยกันกราบเรียนอาจารย์ภาษาไทย สวัสดีเพื่อนๆเรา
สวัสดีเพื่อนเราทั้งหญิงชาย วันนี้เรามาฉ่อยกัน เพื่อนๆมาไม่ทันก็อดฟังกันไป วันนี้วันนี้วันนี้
อันหลันจะพูดวันนี้นะอีกนานไหม
นี่ละอีกนานไหม
ก็วันนี้วันนี้วันนี้เราจะออกมาฉ่อยภาษาวิบัติไง
อ๋อลืมลืมลืมไปอะแดบเดลแดบเดลละคุมเราไง
กลุ่มเราไง วันนี้เรามาร้องเพลงฉ่อยกันสักหน่อยนะพี่น้องมันเป็นทำนองละพื้นบ้านไทย เอ้ยเอ้ย อาส่งเสริมเพิ่มทักษะ อนุรักษ์ลักษณะก็ภาษาไทย
ภาษาไทยละกำลังวิบัติเห็นกันชัดๆและในโลกออนไลน์
ใช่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 เขาเขียนกันไม่เหมือนเคยน่าเบื่อจุงเบยไม่สบายใจ
เอ้ยไม่สบายใจ อะบองตรงคิดดูดิอะงุงิคุคิราชิมิใช่ไหม
เอ้ยใช่ไหม
อะใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมอะใช่ไหม
อ่านเอามากก็ถ้าจะแย่ไรเว้ น่ารำคาญใจ
โอ้ยเอ้ยเห็นแล้วยากจริงไรจริงเอาวิ่ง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 แทบจะทนไม่ไหว ไม่ไหวทนไม่ไหว หัวเราะคิดคิดไรอ่ะ งาไม่รู้จะคิดยังไง
บางทีหัวร่อร่าเขียนเลขห้าห้าส่งมาให้ ส่งเลขห้ามาแล้วนึกว่าใบหวยโอ๊ยพอซื้อมาสักใบแล้วมันก็ไม่ถูก
ไม่ถูกเอาไม่ถูก เราเขียนกันแล้วไม่เหมือนเคยน่าเบื่อจุงเบยแล้วไม่สบายใจ พอเขียนกันละอ่านกันฝุดฝุดไม่ใช่ภาษามนุษย์นะสุดจะบรรยาย
มีคำใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆพวกเราก็เหนื่อยจะตามเข้าใจ
อ่านแล้วมันไม่ฟิน
ตัวหนังสือมันไม่ชินละท่านว่าฟินไหม ฟินไหมเอาฟินไหม
แล้วฟินไหม
ใครไม่ฟินหรือไม่มี feel แต่ฉันนี่ชิวๆยังไงก็ได้
แต่อยากแต่ฉันนั้นอยากให้พวกแกหยุดนะที่พวกแกพูดมันไม่ใช่มันไม่ใช่ เอามันไม่ใช่มันไม่ใช่
ถ้าจะบอกรักแฟนรักเพื่อนรักพวกก็พูดว่ารักมั่วมั่ว
ตามใจ
ตามใจ
ตามใจละตามใจเอ้ยบางคนนะก็สงสัยอ่ะบางคนนะก็สงสัย
อะตามใจ
สงสัยอะไร บางคนนะก็สงสัยเอ้ยบอกว่ารักมุกมวกก็เขียนรักมากน่ารำคาญมาว่า เอาว่าไหม ว่าไหมเอาว่าไหม วันนี้นะก็เขียนวันนี้
stop
เห็นไหมนี่ เห็นไหม
เห็นอะไร
เฮ้ยแต่เขียนว่าเป็นมันก็เขียนว่าเป็นอ่านดูเอาเองไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้
เอาไม่รู้ว่าเป็นอะไร ภาษาไทยต้องเข้าใจให้ถูกเขียนให้ถูกอ่านให้ถูกนี่ล่ะภาษาไทย
ถ้าเขียนงานจะเป็นงานแล้วมันจะถูกมันก็ผิดและความหมาย
โบราณโบราณนะที่ฉันอ่านเธอก็ใช่จะถูกเสมอ ไป
เขียนผิดกันมาตลอดไม่รู้จะรอดกันได้ยังไง
อันนี้เขาเขียนว่าตากลม
ตากลม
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 ตากลมที่ไหน
คำว่าเปล่า
โอ้ยเปร่า
เปล่า
เปร่า
นั่นก็ตามใจ
ตามใจอะตามใจ
ตามใจ
อันนี้อ่านว่าพรหม
เขาอ่านว่าพรพรผมผม
พรผมเชิญครับผมตามใจ
พรผม
ตามใจ
ตามใจ
อะตามใจ
ตามใจ อันนี้อ่านว่าเงา
แต่อันนี้เขาอ่านว่าเหงา
อ่านว่าเหงา
ว่าเงา
เหงา
งั้นก็ตามใจ
อ่าอ่าตามใจ
ใจ ตามใจ
ตามใจอ่ะตามใจ
งั้นอันนี้ก็อ่านว่าขอบอก
ขอบอก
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 จะตลกไปถึงไหน ถึงไหนอะถึงไหนภาษาไทยนะฉันเก่งกว่าแก เก่งตั้งแต่ละกอไก่ขอไข่ เอ้ยเอ้ยจำได้แม่นท่องได้แม่น ฉันมีพื้นฐานเรื่องภาษาไทย
อ่ะอันนี้มาลองท่องกัน
ลองท่องเลยหรือเธออ่ะท่องจ้องก็ท่องวะ
ท่อง
กอเอ๋ยอะกอไก่อะขอไข่เข้านาคอระคังใจกะงองูเข้ามารองฟอฟันฝักไฝ่อะบะใบไม้เดินย่ำหอหีบไม่มาถอฐานตาโต
โอ้โหแกช่างจำเก่งจริงๆขนาดแกจำได้บอใบไม้ยังเดินย่องขนาดแกจำได้บอใบไม้ยังเดินย่อง ขอร้องแกอย่าจำนะ
ขอร้องแกอย่า
ขอร้องแกอย่าจำนะ
ถ้าถอฐานตาโตหอนกก็ตาบอด
ตาบอดเลยหรือเธอ
ตาก็ตาบอด นี่มันจะรอดไหม
หลอดไหมละภาษาไทยเดชา
เดชา
เดชา ชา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 หน่อยแม่เอ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนกัน เรามีของแถมนิดหน่อยไปชมกันเลย
เอิงเอิงเออเธอเอิงเอยวันนี้มาร้องเพลงฉ่อยกันกับเรียนอาจารย์ภาษาไทยสวัสดีเพื่อนเพื่อนเราสวัสดีเพื่อนเราทั้งหญิงชาย วันนี้เรามาฉ่อยกันเพื่อนเพื่อนมาไม ไม่ทันก็อีควยเอ้ย เอ้ยเห็นกันอ่านกันฝุดฝุดไม่ใช่ภาษามนุษย์นะสุดจะบรรยาย บรรยาย บรรยาย
ผิดตอนจ้า เอาเอาตรงนี้แหละ ไม่ต้องเลื่อนหรอกข้างบนมันจำได้
เอาใหม่เอาใหม่
เห็นกันชัดๆและในโลกออนไลน์
ใช
ใช่
่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
การเขียนก็ไม่
อันนี้เขาเขียนว่าเงา
เหเงาต่างหาก
เห็นเอายังไง เดชา
เดชา
เดชะ ชาเดชะชาไม่ใช่ละ
ชาชาชา บางทีหัวรอร่าเขียนเลขห้าห้าส่งมาให้ ส่งเลขห้าเรานึกว่าใบหวยโอ๊ยพอซื้อหวยสักใบแล้วมันก็ไม่ถูก
เออ
บางทีหัวรอร่าเขียนเลขห้าห้าส่งมาให้ ส่งเลขห้าเรานึกว่าดะว่าใบอยู่ บางทีหัวรอร่าเขียนเลขห้าห้าส่งมาให้ ส่งเลขห้า
เราควรช่วยกันอนุรักษ์เพลงฉ่อย เพราะเพลงฉ่อยเป็นเพลงพื้นบ้านของไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งวัยรุ่นไทยในปัจจุบันได้หลงลืมของไทยๆไปหมดแล้ว มัวแต่ไปหลงของฝรั่งไปฟังเพลงเกาหลี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะผิด ที่ไม่ได้หันมาฟังเพลงไทย เพราะบางคนอาจจะคิดว่าเพลงไทยฟังแล้วจะหลับฟังแล้วน่าเบื่อ เพลงไทยไม่สนุกเท่าเพลงเกาหลี จนทำให้เราหลงลืมกับสิ่งเหล่านี้ไป จริงๆแล้วเพลงไทยพื้นบ้านไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆ เราก็จะได้รู้ว่าในตัวของบทเพลงก็จะมีเสน่ห์ที่น่าฟังน่าหลงใหลอยู่ด้วยกัน รวมถึงเนื้อหาของเพลงก็จะน่าฟังขึ้นไปอีก ในปัจจุบันนี้ต้องขอขอบคุณรายการคุณพระช่วย ที่นำสิ่งดีๆมาให้วัยรุ่นไทยยุคใหม่ หันมาชมเพลงไทยกันมากยิ่งขึ้น และวัยรุ่นไทยควรช่วยกันสืบทอดและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่สืบต่อไป